เป๊กนิวซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา พระราชทานแจกันดอกไม้ทำเอาครอบครัวสุวรรณานนท์ของคุณพ่อเป๊กเปรมมนัสคุณแม่นิวนภัสสรและน้องสเปซสุดปลาบปลื้ม เมื่อได้รับพระราชทานแจกันดอกไม้จากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา โดยคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงได้โพสต์ภาพขณะรับพระราชทานจากตัวแทนพระองค์ในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเผยความรู้สึกว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาสิริเก้าร้อยสิบแปดทรงพระราชทานแจกันดอกไม้ เนื่องในโอกาสน้องสเปซแรกเกิดกับครอบครัวสุวรรณานนท์นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีพระเมตตาขอพระองค์ทรงพระเจริญแอดเบบี้สเปซี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเป๊กนิว ท่ามกลางความยินดีของคนสนิทและแฟนๆนายเอนเตอร์เทน